สวัสดีครับผมมิกนะครับวันนี้เรามาพูดเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นนะฮะ ก็เป็นโรคยอดฮิตของการที่ผู้ป่วยมาร้านยาเหมือนกันนะ เขามักจะถามว่าเอ้ยผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มาเติมความรู้กันหน่อยว่ามันเป็นอาการยังไงเนาะ หมอนรองกระดูกทับเส้นนะฮะ มันชื่อเต็มก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นโรคของความเสื่อมอย่างหนึ่งปกติแล้วหมอนรองกระดูก สันหลังเราจะมีลักษณะคล้ายโชคอัพนะครับ ทุกคนก็รู้จักโรคโชคอัพเนาะ อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังนะฮะมีคุณสมบัติในการยืดหยุ่น รองรับแรงกระแทกที่เกิดจากการใช้งานกระดูกสันหลัง ในเวลาที่เคลื่อนไหวนะฮะไม่ว่าจะเดินหรือกระโดดตอนเด็กๆหนุ่มๆสาวๆภายในหมอนรองกระดูกเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบของน้ำเป็นส่วนสำคัญ พอนานวันเข้านะฮะ ของทุกอย่างย่อมเสื่อมนะฮะ เปอร์เซ็นต์ของน้ำในหมอนรองกระดูกจะลดลงนะฮะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆหมอนรองกระดูกนะฮะ ในวัยหนุ่มสาวก็จะเหมือนยางลบดินสอนะฮะ นี่นะฮะยางลบแบบนี้ ก็ที่นิ่มๆแบบนี้นะฮะในขณะที่หมอนรองกระดูกของคนที่อายุมากขึ้นจะเปรียบเหมือนยางลบหมึกผมไม่มีเนาะมันจะสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆหน่อยที่ค่อนข้างแข็ง ทำให้ความยืดหยุ่นน้อยลงและเตี้ยลง ลักษณะคล้ายยางแบนนะฮะ เมื่อหมอนรองกระดูกไปกดทับเส้นประสาทส่วนใดก็จะเกิดอาการปวดแสดงออกมาตามแนวเส้นประสาท นะฮะ หมอนรองกระดูกบริเวณไหนที่เสื่อมและกดทับเส้นประสาทบ่อยที่สุดนะครับหนึ่งคำถามที่พบบ่อยหมอนรองกระดูก สันหลังตรงข้อต่อ ข้อด้านล่างของกระดูกเอวนะฮะ เป็นจุดที่มีความเสื่อมสูงสุดตามสถิติ และพบการกดทับเส้นประสาทได้บ่อยรวมถึงหมอนรองกระดูกที่คอด้วยนะฮะ มีโอกาสเสื่อมมากเช่นกันจากการใช้งานหนักทั้งนี้หากหมอนรองกระดูกสันหลังยุบตัวลงมาแต่ไม่กดทับเส้นประสาทผู้ป่วยอาจจะไม่มีอาการปวดแต่อย่างใดเช่นเดียวกัน หากหมอนรองกระดูกยังไม่เสื่อมแต่บังเอิญไปกดทับเส้นประสาทก็เกิดอาการเจ็บได้นะฮะ แสดงว่าอาการนี้ อาการเจ็บจากเส้นประสาทเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมก็ได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรไปทับเส้นประสาทก็ได้เนาะ อาการปวดดังกล่าวต่างจากการปวดหลังโดยทั่วไปอย่างไรเนี่ยเป็นข้อสังเกตนะจะได้แยกแยะออกว่ามันปวดต่างปวดหลังอย่างไรนะ กว่า 80-90% ของคนไข้ที่ปวดหลังเป็นอาการปวดของกล้ามเนื้อนะฮะกล้ามเนื้อนะย้ำว่ากล้ามเนื้อ ตรงบริเวณกลางหลังหรือปวดเอวด้านล่างสาเหตุมักเกิดจากการยกของ ออกกำลังหรือนั่งนานๆหากกดตามแนวกล้ามเนื้อจะรู้สึกเจ็บ เพราะกล้ามเนื้อจะเกิดอาการล้าแต่สำหรับอาการปวด จากการที่หมอน รองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย จะอยู่ลึกกว่าฉะนั้นกดตรงหลังจะไม่ค่อยเจ็บแต่หากกดทับเส้นประสาทบางส่วนที่ไปเลี้ยงด้านหลังก็จะทำให้ปวดร้าวไปข้างหลังได้ แต่ส่วนมากจะเป็นเส้นประสาทที่ลงไปที่ขานะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะถามผู้ป่วยว่าปวดร้าวไปถึงขาไหมนะฮะ ซึ่งนอกจากอาการปวดแล้วจะมีอาการชานะครับถ้าเกี่ยวกับระบบประสาทก็จะมีอาการชาเพิ่มขึ้นมากล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมด้วยซึ่งสร้างความทรมานให้กับคนไข้อย่างมากนอกจากนี้จะมีอาการปวดตรงส่วนที่ระคายเคืองและปวดออกไปตามแนวเส้นประสาท อาการอีกอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนคือจะปวดเวลาไอจามหรือเบ่งนะฮะ อากัปกิริยาเหล่านี้จะไปเพิ่มแรงดันในไขสันหลังนี่เป็นอาการบ่งชี้น่าสงสัยว่าหมอนรองกระดูกทับเส้น เวลาเบ่งขี้อะไรอย่างนี้ <laughs> จามนะฮะ ภาวะนี้พบได้มากสุดในวัยใดนะครับ ส่วนใหญ่ หมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ย จะเกิดกับคนไข้2กลุ่มที่พบบ่อยคือกลุ่มที่มีอายุ40ปีขึ้นไปซึ่งเริ่มมีความเสื่อมตามอายุนะฮะ มีความเสื่อมของหมอนรองกระดูกอยู่แล้วนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มหนุ่มสาวที่มี activity มากๆนะครับชอบออกกำลังกายหนักๆโลดโผนหรือเคยมีอุบัติเหตุย่อมมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกสันหลังได้ง่ายนะครับเปรียบเทียบง่ายๆฝาแฝด2คนเหมือนกันทุกอย่างคนหนึ่งเรียบร้อยอีกคนหนึ่งชอบทำกิจกรรมบันจี้จัมป์อเมริกันฟุตบอล ในบั้นปลายชีวิตคนที่มี activity มากจะมีความเสื่อมของหมอนรองกระดูกมากกว่า อย่างไรก็ดีคนที่เรียบร้อยหากใช้กระดูกสันหลังไม่ถูกต้องเช่น เป็นพวกออฟฟิศซินโดรมโอ้โหนั่งเล่นเกมทั้งวันนะ <laughs> หมอนรองกระดูก สันหลังก็เสื่อมได้เช่นกันแต่ท้ายที่สุดหมอนรองกระดูกสันหลังของทุกคนก็ต้องเสื่อมตามสภาพอยู่แล้วจะช้าอยู่เร็ว เท่านั้นเองนะฮะ แนวทางการวินิจฉัยโรคปกติ แพทย์ทุกคนจะตรวจร่างกายคนไข้ซักประวัตินะฮะ ก็ต้องดูว่าลักษณะการปวดเป็นอย่างไรนะฮะเวลาที่แสดงหากตื่นเช้ามาแล้วปวดหลังทุกวันแต่พอ ตอนกลางวันหายไปก็ต้องคิดแล้วว่าสาเหตุเกิดจากสิ่งที่เราทำตอนกลางคืนหรือไม่เช่นนอนที่นอนนิ่มเกินไปแต่หากตอนเช้าไม่ปวด แต่มาปวดตอนบ่ายๆก็ต้องคิดว่าการใช้งานกระดูกสันหลังผิดท่าหรือเปล่าคนไข้ที่มาพบแพทย์ด้วย โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเฉียบพลัน ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นนักกอล์ฟที่ต้องใช้แรงเคลื่อนไหวการบิดตัวเอี้ยวตัวมาก คนไข้บางรายมาพร้อมกับอาการอื่นด้วยเช่นอาการชา รู้สึกเป็นเหน็บบางคนรู้สึกถึงขั้นเท้าตกนะฮะกรณีที่เกิด อาการปวดเป็นครั้งแรกๆนะฮะปวดในคนที่อายุน้อยปวดโดยที่มี สาเหตุชัดเจนเช่นจากการยกของหนักก้มๆเงยๆมักจะเป็นอักเสบของกล้ามเนื้อที่ไม่ร้ายแรงนะ แสดงว่าถ้าคนไข้อายุน้อยมาแล้วของหนักเนาะ ก้มๆเงยๆบ่อยๆเนี่ยให้สันนิษฐานเบื้องต้นอาจจะเป็นแค่เก็บกล้ามเนื้อก็ได้เนาะแพทย์จะรักษาตามไปสภาพนะฮะแต่หากกินยาแล้วไม่หายปวดเรื้อรังปวด ลงขาชัดเจนสงสัย ว่าคนไข้อาจเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ได้นะฮะแพทย์จะส่งไป MRI หรือ CT นะฮะเพื่อวินิจฉัยต่อไป เทคโนโลยีการรักษาโรคนี้มีความก้าวหน้าอย่างไรนะฮะทุกวันนี้การพัฒนาเทคโนโลยีการรักษา โรคออกมาตลอดเวลานะฮะแต่เทคโนโลยี ต่างก็มีข้อดีนะฮะข้อจำกัดและ ของแต่ละวิธีไปนะฮะพูดกันมากในช่วง 50 ปี 5-10 ปีที่ผ่านมาก็คือการผ่าตัดหมอนรองกระดูกผ่านกล้องไมโครสโคปกำลังขยายสูงและการผ่าตัดผ่านกล้อง endoscope ซึ่งสามารถใส่เครื่องมือผ่าตัดผ่านกล้องเข้าไปหยิบหมอนรองกระดูกที่แตกออกมาได้โดยตรง ข้อดีคือแผลผ่าตัดมีขนาดเล็กแต่เวลาผ่าตัดด้วยเทคโนโลยี ทำให้สามารถ มองเห็นเส้นประสาทและหมอนรองกระดูกที่ ต้องแก้ไขได้ชัดเจนกว่าการมองด้วยตาเปล่าซึ่งการผ่าตัดที่เกี่ยวกับระบบประสาทและไขสันหลังจำเป็นต้องมีความแม่นยำสูง หากพลาดพลั้งอาจทำให้เกิดอัมพาตได้โอ้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ การฟื้นฟูและการปฏิบัติตัวหลังการรักษานะฮะหลังการผ่าตัด นำหมอนรองกระดูกที่เสียหายออกไปแล้วเนี่ยผู้ป่วยก็จะหายปวดแต่ควรได้รับการฟื้นฟูร่างกายใต้คำแนะนำของนักกายภาพบำบัดนะครับ โอเค กรณี อะไรเนี่ย ไม่ควรนั่งท่าเดิมนานเกินกว่า2ชั่วโมงนะเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเจ็บทรมานนะครับ ไม่ควรสะพายกระเป๋าหนักๆไม่ควรใส่รองเท้าส้นสูง นะฮะ และมีพฤติกรรมอื่นที่ทำให้เสี่ยงหมอนรองกระดูกเสื่อมเร็วขึ้นก็คือการสูบบุหรี่การที่มีน้ำหนักตัวมากนะครับ พึงตระหนักว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหลังหรือเปลี่ยนกระดูกสันหลังใหม่ได้วิธีการรักษาเป็นเพียงการแก้ไขส่วนที่เสื่อมสภาพออกไปเท่านั้น ดังนั้นเราต้องดูแลรักษาสุขภาพเรานะฮะเพราะว่ามันจะเสื่อมลงทุกวันเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดโอเค ไปแล้วครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้น ขอบคุณที่จะรับชมอย่าลืมกด subscribe เราด้วยอ๋อขอบคุณข้อมูลจาก โรงพยาบาลเว็บของโรงพยาบาลกรุงเทพนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ